สวัสดีครับ AISPLAY นำทุกท่านไปที่สนามดราก้อนโซลาร์พาร์คสเตเดียมนะครับติดตามชมการถ่ายทอดสด ฟุตบอลรีโว่คัพรอบแปดทีมสุดท้ายครับเป็นเกมระหว่างราชบุรี เอฟ ซี เจอกับสมุทรสงคราม เอฟ ซี นะครับในวันนี้มีคุณวันกล้าขวัญแก้วและผมนิติพันธ์สมุทรเป็นทีมผู้บรรยายครับ เกมเริ่มครับฟุตบอลรีโว่คัพรอบแปดทีมสุดท้ายคู่แรกที่คิกออฟลงสนามในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ เจ้าถิ่นราชบุรีในเสื้อสีส้มนะครับเขียนลูกเริ่มเกมก่อนครับบุกจากซ้ายไปขวา เอาละครับตัดไปได้ครับอานนท์
พิชิตชัย
เกียรติศักดิ์ ตักออกซ้ายทางเดิมครับซาฟาวีเอาลงสวย ยังได้ครับซาฟาวีล็อกหลบเปิดมาลูกนี้เลยมาหมดเลยครับออกหลังไปบอลอยู่ที่ทัศกรวางข้างฟากไปว่างเลยครับสวยครับเอาละครับมีพื้นที่ พาบอลขึ้นมาทางภาคีนัย กลับมาที่ทัศกรทางขวาครับพิชิตชัย ภาคีนัยไหลต่อสวยครับเอาแล้วครับวีรวัฒน์เปิดติดครับอายังได้ภาคีนัยยิงลูกเดียวต้องตะปบครับโอ้โห แม่โอกาสยิง
ครับเดินทางมาถึงครึ่งชั่วโมงของเกมนะครับ
แบ็กซ้ายครับเปิดสรันอยู่เสาแรกโบงเช็ดลูกนี้อ้าวเรียบร้อยเลยครับ สกัดเข้าประตูตัวเองหรือเปล่าครับแต่ว่าที่แน่ๆคือสมุทรสงครามครับขึ้นนำราชบุรีไปแล้วครับ
โอ้โหนี่ครับประมาทไม่ได้จริงแล้วก็ต้องหวังลูกแบบนี้เขาสามารถทำได้นะครับสมุทรสงครามโอ้โหเฮกันสนั่นเลยก็เข้าประตูตัวเองไปนะครับ คอสเข้ามาแต่ว่าสะบัดโคกเนี่ยสวยนะครับจังหวะแรก นี่ครับพยายามจะดีดบอลด้วยหลังเท้าแต่ว่ามาโดนเหลี่ยมด้านในครับพักจุนฮอง ก็ลูกนี้ อาจจะนับว่าเป็นโอโกนะครับเพราะทำให้บอลนั้นเปลี่ยนทางวิถีบอลน่าจะยังไม่เข้าประตูนะครับเนี่ย สกัด ผิดเหลี่ยมนะครับ
ขยับมาเล่นด้านขวาบ้างครับซาฟาวีลาซิสหนุนกลับไปครับโจนาธาน เอาลงสวยครับอ้าวเกียรติศักดิ์ไหลต่อไปอานนท์ชิปลูกนี้ก็ตีเสมอได้แล้วครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ อานนท์อมรเลิศศักดิ์ครับตีเสมอกับราชบุรี
ก็นะครับมาดูจังหวะ สกอร์ตีเสมอครับ เอาบอลลงอินเนอร์ซี่แล้วก็ กระชากแล้วแทงตรงนี้นี่โอ้โหกองหลังห้าคนนี่หลุดเลยนะครับหลุดเข้าไปแล้วก็ชิปเข้าไปอย่างเหนือชั้นครับ อานนท์อมรเลิศศักดิ์ครับยิงให้ราชบุรีตีเสมอได้รวดเร็วครับกลับมาเริ่มกันใหม่ครับที่ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ถือมองคนฟอร์มเด่นอันนี้ก็นี่ครับ ทศกรนี่ ใช้ได้นะครับแล้วก็มียาวฮูมันก็ครองบอลได้ดีอาร์ครับหลุดขึ้นมาบ้างราชบุรีขึ้นมาทางขวา
ซาฟาวีตัดเข้าซ้ายยิงลูกนี้ไปตรงตัวครับในครึ่งหลังเนี่ยทางราชบุรีจะใช้วิธีไหนเจาะ สมุทรสงครามเพื่อทำประตูพลิกขึ้นนำครับ สิริโชคครับมาเล่นทางฝั่งซ้ายบ้างแล้วก็ยิงลูกนี้มา ธเนศ โอ้จ่ายไม่ดีลูกนี้โดนดักไว้ได้ สิทธิโชค ยังลุกขึ้นมาได้ครับสิทธิโชค จ่ายฉลับเอาแล้วหลุดทะลุไป ซาฟาวีดีต่อกฤษณานนท์ยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับราชบุรีพลิกขึ้นนำ สองหนึ่ง นาทีห้าสิบสองครับ
แล้วเริ่มเกมครึ่งหลังมาเพียงหกนาทีสามสิบห้าวินาทีครับเนี่ยทัดเคโซโค้ชกองหน้านะครับ ก็เริ่มเกมเร็วขึ้นจังหวะนี้บทเบี้ยนแดนกลางเนี่ยเอาไม่อยู่ครับสีโชคกันหนู นี่ครับ เปิดไปตัวไกล ซาฟวี แต่ตัวเติมแล้วกฤษณนนท์ครับแหมล็อกยิงได้ดีครับยิงเล่นทางครับแหมสมองล้วนๆลูกนี้ ตัวสไลด์เสียบเข้ามานี่มาสไลด์บล็อกนะครับแต่ยิงหนีบล็อกด้วยแล้วก็ยิงหนีผู้รักษาประตูด้วยครับ ยิงเล่นทางก็เรียบร้อยแล้วครับโอ้โหเสียบเสาเลย สี่สิบอ่าสามสิบนาทีนะครับสมุทรสงคราม
มงมาได้ครับโจนาธานแถวสองยิงสวนเลยครับ ซาฟาวี จิรวัตรเบิร์จังหวะเดียวขึ้นมาเอาทะลุมาแล้วครับเอยูอาซีหลุดมาลูกโอ้โหแพ้จังหวะสุดท้ายจับยาวก็ไม่ได้ยิง
การยืนตำแหน่งตอนเริ่มเกมเนี่ยทำไอ้าวลูกนี้ไปให้ข้างหลังให้ไม่ดีซะแล้วแล้วก็ลูกนี้โอ้โหยิงเบาไปครับสมุทรสงครามเกือบฉกได้
จังหวะเซตบอลจากหน้าบ้านเกือบพลาดครับพักจุนฮอง นี่ครับ ดีที่ยิงเบาไปครับโอ้โห
นี่เดินส่งเข้ามาครึ่งสนามแล้วครับสมุทรสงครามชิงเร็วเข้าอย่าเพิ่งมั่นลูกนี้กดโอ้โห หน้าไป
โดดชิงครับธีรพัฒน์ <laughs> ลงไปช่วยไล่ครับ วางออกซ้ายไป ตรันยู ตักกลับมาลุดเอายิงติดบอลครับจะฟ้องว่าแฮนด์บอลผู้ตัดสินเฉยครับ ปฐมชัยเสือสกุล ปั่นเองเลยลูกนี้ก็โด่งข้ามคานครับต้องเปิดเข้าไปลุ้นแล้วครับ รันยู หยอดให้ครับกลับมาเย็บมงลูกนี้โอ้ต้องปัดครับ แม่วิถีบอลนั้นพุ่งเข้าหาประตูตัวเองครับ เปิดมาลูกนี้โขกมาได้ ยังเป็นบอลของสมุทรสงครามครับ ยัดเข้าไปอีกทีหนึ่งจับลูกนี้โอ้โหจังหวะสุดท้ายจะยิงยังมี
ได้สักยี่สิบวินาทีแต่ก็ช้านะครับกำพล
พุทธศิลป์กระเป๋านกหวีดหมดเวลาครับก็เป็นราชบุรีครับที่พลิกแซงชนะสมุทรสงคราม สองประตูต่อหนึ่งครับก็ผ่านเข้าสู่รอบ รองชนะเลิศฟุตบอลรีโว่คัพเป็นทีมแรกนะครับ